สวัสดีครับกำลังจะทดสอบ YouTube ครั้งที่ 2 ครับ เมื่อกี้ผม reboot ระบบดูเนาะ เดี๋ยวลองเปิดเพลงสักนาทีนะครับ ขอบคุณครับ
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจการร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหว่านดินหากินเป็นสุข หากินเป็นสุข เราบุกเราทำไม่รำไร สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า เกิดความสมบูรณ์พูนสุขกัน เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจการร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง ร่วมทำงานกับรัฐบาลประสานประสงค์ ช่วยถมช่วยทำถนนบ่อน้ำต้องทำให้ดี
ขุดเราขุดให้พร้อมซ่อมเราซ่อมให้ดี